ครับครับว่ากันมานะฮะ เอ่อนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยเอานายจ้างติดคุกได้ไหมได้ครับ นะครับถ้านายจ้างของท่านไม่จ่ายค่าชดเชยไม่จ่ายค่าจ้างมีโทษจำคุกนะฮะ ก็ ผมแนะนำให้ท่านไปร้องพนักงานตรวจแรงงานก่อนนะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายตามพรบคุ้มครองแรงงาน นะครับไปได้เลยนะฮะ ไปเลยครับไปไปดำเนินการเลยนะ นะครับถ้าติดขัดอะไรก็โทรศัพท์มาจะได้ให้คำแนะนำเรื่องตัวบทกฎหมายนะครับ ในการที่ท่านจะไปดำเนินการด้วยตัวของท่านเอง นะครับอืมนะฮะ <coughs> นะครับนี่ก็มีรายงานข่าวด้วยครับ ทนายกุ้งเขาฝากมานะครับทนายกุ้งฝากมานะครับว่า ลูกหมีเป็นโจทก์ฟ้อง นะครับคดีฉ้อโกงรพบเช็คนัดสอบคำให้การหนึ่งกันยา สิบสามจุดสามศูนย์ น.ศาลอะไรแขวงพระนครใต้ นะครับนะก็เป็นคดีของใครกับใครก็ไปติดตามกันนะครับ นะครับลูกหมีเป็นโจทก์นะฟ้องใครก็ไม่รู้ข้อหาฉ้อโกงนะ อยากรู้ก็ไปถามทนายกุ้งดูนะครับนะครับเห็นเขา โพสต์อยู่นะครับอืมนะครับ ก็คดียืดยาวนะครับคดีเกี่ยวกับเรื่องของคุณลูกหมี ก็คงจะต้องต่อสู้กันไป ใครผิดใครถูกก็รอศาลตัดสินนะฮะ นะครับช่วงหลังๆผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วก็ตา ทนายกุ้งก็เป็นคนดำเนินการว่าความนะครับเพราะทนายกุ้งเขาก็ เป็นเพื่อนกับคุณลูกหมีนะครับ นะครับคุณลูกหมีก็เป็นนางแบบ ใครจะเชิญไปสอนเกี่ยวกับเรื่องการเดินแบบบุคลิกภาพได้หมดฮะถ้าเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพการกินการอยู่การเดินได้หมดนะครับ นะครับมีอะไรถามมานะครับ นะครับคดีหมิ่นประมาท เยอะนะฮะช่วงนี้นะ นะครับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยก็ต้องแสดงความคิดเห็นกันระมัดระวัง นะครับเรื่องคดีหมิ่นประมาทบางคนก็ นะครับนะต้องติดคุกติดอะไรกันไปนะฮะไม่รอนะฮะเช่นกรณีคุณชูวิทย์ นะครับคุณสันทนะ ทะเลาะกันหน้าสน.ทองหล่อถ้าผมจำไม่ผิดนะตะโกนด่ากันไปมา ทำไปทำมาอัยการฟ้องปรากฏว่าคุณชูวิทย์โดน ศาลจำคุกไปแปดเดือนไม่รอการลงโทษเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะผมเองก็ต้องระมัดระวังนะฮะในการจัดรายการเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทไปก็ต้องระมัดระวัง นะครับบางคดีศาลก็จำคุกนะ นะครับอย่างเพื่อนผมคุณศิระก็โดนจำคุกเรื่องหมิ่นประมาทอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวนี้อะไรไม่แน่ ดูดูแล้วศาลจะไม่จำคุกก็อาจจะจำคุกได้เพราะนั้นก็อ่าอ่าต้องระมัดระวังนะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนเรื่องหมิ่นประมาทนะครับใครโดนหมิ่นประมาทก็แจ้งความก็ได้ฟ้องก็ได้ถ้าอยากเร็วๆก็หาเงินจ้างทนายทนายใกล้บ้านท่านก็ ก็ฟ้องได้เลยนะครับเอาทนายใกล้บ้านท่านก็ได้หรือทนายคนไหนที่ท่านรัก เดี๋ยวนี้การจ้างทนายนี่ก็ ส, สามารถจ้างกันง่ายแล้วอยู่เชียงใหม่ก็จ้างกรุงเทพอยู่กรุงเทพก็จ้างเชียงใหม่อะไรมันได้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันมันมันสะดวกอะนะนะครับนะจ้างเขียนคำให้การ บางคนมีคดีเขาเรียกอะไรคืนรถ โดนยึดรถโดนอะไรต่างๆจ้างทนายก็บางคนอยู่เชียงใหม่มาจ้างกรุงเทพติดต่อกันทางมือถือบ้างอะไรบ้างทางไลน์ก็เขียนคำให้การได้เดี๋ยวนี้มัน มัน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 ง่ายไปหมดนะวิทยาการโลกมันมันเปลี่ยนไปนะครับทนายความก็อยู่บนมือถือหมดแล้ว นะครับทนายความที่ไปอยู่ตามห้องแถวก็คงจะลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมี Facebook มีมีช่องมีอะไรของตัวเองนะครับนะทุกส่วนใหญ่ก็จะมีมีแอปฟ้ามีอินสตาแกรมการติดต่อก็ผ่านช่องทางนะครับทางแอปฟ้าแอป อินสตาแกรมอะไรต่างๆนะครับได้เต็มที่มันง่ายครับไม่ต้องไปเดินทางไปถึงสำนักงาน นะครับยกเว้นต้องมาสอบคำให้การเดี๋ยวนี้การสอบคำให้การก็วิดีโอคอลก็ได้ทางไลน์ก็ได้มันสะดวกไปหมด นะครับอย่างวันนี้ทีมงานสำนักงานก็ไปทำคดีหมิ่นประมาทที่มหาสารคาม นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็มันมันง่ายอ่ะ นะไปทำยะลาเบตงบ้างเชียงใหม่เชียงรายสระแก้ว อาทิตย์หน้าก็มีคดีสระแก้วเกี่ยวกับเรื่องเอ่อคดีฉ้อโกง นะครับคดีฉ้อโกงเกี่ยวกับเรื่องมีมีนักธุรกิจ นะครับนักธุรกิจมาเป็นเจ้าของโรง มีนายทุนจากเมืองจีนมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน นะครับเป็นอดีตอะไรข้าราชการอะไรต่างๆกรมใหญ่ในกระทรวงเกษตรอะไรเงี้ยนะครับอ้างว่าเป็นเจ้าของโรงเชือดมีเงินมีทองปรากฏสั่งไก่ชาวบ้านไปประมาณ เจ็ดแปด ล้านบาทไม่จ่ายไปแจ้งความก็ทำรับสภาพหนี้ไว้ก็ไม่จ่าย อ้างว่าเงินยังไม่เข้าจากเมืองจีนมั่งอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าไอ้การหลอกลวงต่างๆเนี่ยซื้อไก่ซื้อหมูชาวบ้านเนี่ยก็ นะครับมาก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อเรื่องการเงินช่วงเงินเชื่อนะ เนี่ยแล้วก็โอ้โหเชือดไก่ไปต้องเยอะแยะ บางคนก็สามล้านห้าล้านมาหาผมมาเจ็ดแปดรายนะครับเนี่ยอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าการหลอกซื้อขายเงินเชื่อเนี่ยต้องระวังอ้างรวยอ้างเป็นหมอสัตวแพทย์อ้างเป็นเจ้าของโรงเชือด อ้างเป็นข้าราชการใหญ่อ้างมีเงินลงทุนจากเมืองจีนอะไรต่างซึ่งไปแอบอ้างเข้ามาแล้วก็ปรากฏไม่มีตังค์ร้อยล้านไม่มีพอถึงเวลาก็เบี้ยวนะครับเดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็จะมีลงพื้นที่ไป ทำคดีโดยทีมงานของผมเนี่ยผมคงไม่ต้องลงแล้วผมแก่แล้ว นะก็เป็นหัวหน้าสำนักงาน นะก็เป็นนักกฎหมายแก่ๆคนหนึ่งหกสิบสอง หกสิบสาม นะครับเวลามีคดีความก็ทีมงานก็เป็นคนทำผมก็เป็นคนวางแผน นะครับวางแผนนะครับอืมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องต่อมาสระแก้วเหมือนกันหนองจาน นะครับอาทิตย์หน้าลูกน้องผมลงสระแก้วบอกไปหนองจานลูกน้องผมคุณเพ็ญศรีบอกไม่อยากไป นะครับนะนะครับนะ หนองจานนี่ก็เป็นเขตชายแดน นะครับเมื่อวานนี้เขาจะมีข่าวที่ว่าจะมีอินฟูคนดัง นะครับเอารถส้วมจำนวนสิบกว่าคันไปที่ชายแดน นะครับแล้วก็ไปทำงานเชิงสัญลักษณ์ นะครับว่าทำนองว่าจะมีการพ่น นะครับพ่นสิ่งปฏิกูลหรืออะไรทำนองนั้นรายงานข่าวนะก็ปรากฏว่าพี่อ้วนภูมิธรรม นะครับรองอ่ารักษาการนายกแล้วก็เสร็จแล้วก็คุณวิโรจน์ นะครับ ฝ่ายค้านพรรคส้ม นะครับทั้งทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน นะครับนะมีความเห็นตรงกันว่าไม่ควรที่จะ ไปฉีดปฏิกูลในบริเวณชายแดน เพราะว่าอาจจะมีข้อพิพาทไปศาลโลกก็โต้คารมกัน นะครับทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ากลัว ชาวบ้านทั้งสองประเทศนั้นอาจจะทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จแล้วก็กัมพูชาก็เลยจะเอาเป็นเหตุ ในการไป ฟ้องศาลโลกส่วนคุณวิโรจน์พรรคส้มก็บอกว่า นะครับ ว่าอย่าไปทำเลยนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันไปอันนี้ก็เป็นความเห็นของฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายฝ่ายค้าน นะครับส่วนฝ่ายทางอินฟลูเอนเซอร์ก็บอกว่าถูกท้าทาย นะครับถูกท้าทายจาก คนเขมร ว่าเมื่อไหร่จะเอารถส้วมมาเขาก็เลย อ้างอ้างว่าเป็นคนไทยโดนโดนท้าก็ต้องไปนะครับนะก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับส่วน ใครจะชอบไม่ชอบอะไรผมก็ขออนุญาตไม่วิจารณ์ นะครับเพราะว่าปัญหาชายแดนปัญหา ชาวบ้านทั้งสองประเทศตอนนี้มันขัดแย้งหนัก นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็กัมพูชาบางคนบางท่านก็ยั่วยุเหลือเกิน นะครับยั่วยุเหลือเกินมันก็ทำให้คนไทยหลายคนก็ บางคนก็เกิดอารมณ์ นะครับอินฟูก็เกิดอารมณ์ทุกคนก็แบบมันก็จะมีอารมณ์ร่วมกันว่าเอ๊ะทำไมมาท้าทายคนไทยอะไรต่างนะครับทางรัฐบาลแล้วก็ทหารเนี่ย เขาก็ เตือนนะฮะ นะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของพวก นะครับพวกกัมพูชาบางคนเพราะฮุนเซนเนี่ยอย่างที่บอกอะนะ ไม่ไม่ใช่คนซื่อแต่เป็นคนโกงไม่ใช่คนโง่แต่เป็นคนโกงที่ทหารบอก เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะเอาทหารปลอมตัวมาเป็นชาวบ้าน นะครับทหารปลอมตัวมาเป็นชาวบ้านแล้วก็ยั่วยุ นะครับยั่วยุให้คนไทยเนี่ยไปทะเลาะ กับชาวบ้านเขมร พอทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีการ โต้คารมกัน ก็จะเป็นเหตุในการที่จะสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น นะครับในวันนี้เท่าที่ผมติดตามดูก็ปรากฏว่า ก็มีการประกาศกฎอัยการศึกกันแล้วที่หนองจานพอประกาศกฎอัยการศึกกันแล้วก็เนี่ยชาวบ้านก็เริ่ม นะครับจะลำบากนะฮะ นะทำอะไรผิดนี่โทษหนักนะ เขตหวงห้ามอะไรต่างๆเมาสุราอาละวาดหรืออะไรน่าจะต้องขึ้นศาลทหารกันนะครับ นะครับเพราะนั้นก็ประกาศกฎอัยการศึกแถวแถวหนองจานที่ผมติดตามข่าวนะอืม นะพอประกาศกฎอัยการศึกทุกคนต้องระวังนะ นะครับต้องระมัดระวังเข้าใจไหมฮะถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ย นะทำผิดขึ้นมานี่โทษหนักนะขึ้นศาลทหารกฎหมายทหาร นะครับอันนี้ก็ฝาก นะครับฝากพี่น้องประชาชนว่าต้องระมัดระวัง นะครับอย่าไปหลงเชื่อคำยั่วยุ ท้าทายให้เอาส้วมไปเอารถส้วมให้เอาเอา ไปฉีด อุจจาระหรือปัสสาวะอะไรต่างๆต้องระวังถ้าเกิดไปฉีดเฉิดขึ้นมาเนี่ยเข้าทางนะครับเขาถ่ายคงถ่ายคลิปนะว่าเนี่ยประเทศเราไปทำแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็กราบเรียนฝากทุกคนนะที่ผมเองก็ห่วงใยประเทศ แต่ผมไม่มีความเห็นเรื่องไอ้รถดูดซ่วมนะ นะครับไม่มีความเห็นว่าใครอยากจะทำอะไรก็ตามสบายฮะเพราะว่าทุกคนเป็นเจ้าของประเทศหมด ใครอยากจะไปฉีดอะไรต่ออะไรตามสะดวกสบายแล้วกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ฝากไว้นิดนึง นะครับว่าทุกคนในประเทศไทยอย่าตกเป็นเหยื่อของกัมพูชาเพราะว่า นะครับเขาอาจจะยั่วยุเราเรื่อยๆ นะครับเช่นเอาระเบิดโยนเข้ามาบ้างนะครับทหารเราขาขาดบ้างเขายั่วไปเรื่อยๆถ้าเราไปยิงไปอะไรเข้ามาเนี่ยเข้าทางเขาเลย นะครับเพราะนั้นก็ต้อง มีความระมัดระวัง นะครับอ่านะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับด้วยความเคารพ นะครับเอ่อนะฮะเข้าใจนะก็ส่วนใครจะเอารถส้วมไปทำอะไรก็ตามสบายนะ ใครชอบอะไรก็ทำไปแต่ว่าอย่าระวังอย่าตกเป็นเหยื่อเขาแค่นั้นแหละ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันกระแสมันแรงอ่ะ เอามาเลยลุยเลยนะอะไรว่าไปผมไม่มีความเห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ความเครียดมันเยอะคนไทย นะครับก็คงจะประประมาณนี้นะครับเอ่อนะฮะเรื่องแรกจุกรูจุกรูนะครับนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถส้วมแล้วก็การประกาศกฎอัยการศึกของทหาร นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำผิด นะครับอ่ะ อ่านะครับอืมนะครับใครจะทำอะไรก็เอาตามสบายนะ นะครับผมที่พูดเนี่ยผมไม่ได้ตัดสินอะไรนะครับเอากันให้เต็มที่ไปเลยแต่ว่าอย่าตกเป็นเหยื่อเขา เขายั่วยุแล้วเราไปสวนไปเนี่ยไปทะเลาะกับเขาหรืออะไรต่างๆเข้าทางเขาเลย นะครับนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้แค่นั้นผมไม่มีความเห็นนะว่าใครทำอะไรยังไงนะครับตามสะดวกสบายนะครับแต่ก็อย่าตกเป็นเหยื่อเขาแค่นั้นนะ นะครับเนี่ยโชคดีทหารประกาศกฎอัยการศึกซะก่อน นะครับพอประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยชาวบ้านคนไทยเนี่ยก็จะเข้าไปบริเวณขัดแย้งไม่ได้แล้วมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับเพราะทะเลาะกันเข้ามาเข้าทางเขาเลย นะครับเออนะฮะอืมนะครับ นะครับมีคนถามว่าทหารขาขาดใครรับผิดชอบผมไม่รู้ใครรับผิดชอบอ่ะ นะครับลองไปถามเนี่ยนะครับถามใครรับผิดชอบไม่รู้เหมือนกัน ไปถามรัฐบาลถามทหารดูใครรับผิดชอบนะอืมนะครับอืมว่ากันไป นะใครจะทำอะไรก็เต็มที่ไปเลยนะครับจุกรูนะครับเพียงแต่ว่าอย่าตกเป็นเหยื่อเขาแค่นั้นแหละ นะครับทุกวันนี้ยั่วยุทั้งโยนระเบิดทั้งลื้อลวดหนามนะครับถ้าเราไปเข้าทางทะเลาะกับเขาเนี่ยก็จบเลยนะครับ นะครับอ่าเรื่องแรกจบนะ เด็กนักเรียนกลับเขมรหรือยังไม่ทราบก็ข่าวดราม่าเรื่องเด็กนักเรียน นะครับนะรู้สึกว่าอะไรนี้จะอ่าแม่เป็นเขมรหรือไงอ่ะ นะครับนะครับแล้วก็มาอยู่กับ สามีคนไทยแล้วก็เสร็จแล้วจะต้องส่งกลับอะไรต่างๆเนี่ยเอกสารไม่ครบถ้วน เออเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดราม่า แต่ถ้าเกิดรัฐบาลไทยทำไม่ดี ก็จะไปศาลโลกอีกแล้วก็ก็จะไปร้อง ยู เอ็น ว่าเราเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะประเทศไทย มีมนุษยธรรมหรือไม่ นะครับถ้าไม่มีมนุษยธรรมเดี๋ยวก็เรื่องราวก็มาอีกประเทศเราก็ต้องมานั่งแก้คดีเพิ่ม นะครับเพราะว่า เขมรก็จะมีเรื่องร้องเรียนว่าเราละเมิดสิทธิเด็กก็ต้องระวัง นะครับถ้าว่าไม่ใช่เอ้ยคนไหนเขมรขับออกไปอะไรต่างนะครับเราจะแบบเอามัน ไม่ได้ เอามันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเมืองระหว่างประเทศบางทีมันเป็นแผนซ้อนแผนอะไรต่างจะไปขับไล่เด็กหรืออะไรต่างก็ต้องคิดให้ดีว่า มันจะผิดกฎหมายสิทธิเด็กระหว่างประเทศหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องฟัง นะครับอันนี้ก็เรียนอ่านะครับต้องระมัดระวังนะเด็กคนเดียวอาจจะทำให้ประเทศเรามีปัญหา นะครับไปละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศอะไรต่างๆก็ต้องระวัง นะครับนะนะครับเพราะนั้น ระมัดระวัง นะครับบางคนบอกอุ้มเด็กต่างด้านไม่อุ้มเด็กไทยอันนั้นก็เป็นความเห็นของแต่ละคนนะ เอาที่สบายใจเลยครับ นะแต่ฝากไว้อย่าไปทำอะไรที่มัน เขาเรียกอะไรสะใจเอามันขาดสติไม่ได้ประโยชน์เข้าทางเขมรเลย นะครับนะบางคนบอกเด็กไทยไม่ดูแลก็แล้วแต่นะครับ ตามสะดวกแต่อย่าตกเป็นเหยื่อเขา อืมบางคนบอกว่ารักประเทศไทยรักชาติต้องรักด้วยสติ นะครับและอ่านะครับอย่าคลั่งเกินไปถูกต้องครับ นะครับนะนะฮะ เข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งแม่และลูกเอาว่ากันไปก็ปล่อยเขาเข้ามาขนาดนี้ถ้าจะไปขับไล่ ถ้าอยากจะขับจริงๆก็ต้องให้มันเนียนถ้ามันไม่เนียนเดี๋ยวก็กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศอีกเพราะฉะนั้นก็ อย่าตกเป็นเหยื่อแล้วก็อย่า ทำอะไรที่มันลักษณะเป็นการคลั่งชาตินะครับต้องมีสติจะพูดจะอะไรต้องผ่าน ผ่านสติ อันนี้ฝากไว้ นะครับอืมอืมเข้าใจนะครับ อ่านะฮะว่ากันไปนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเอาไปทีละเรื่อง อืม เนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กก่อนนี่เขมรไปแล้วอัยการศึกไปแล้ว แล้วก็อ่าเด็ก เด็กเขมรก็ไปแล้วนะอ่าเรา คุยกันทีละเรื่องเราให้สตินะรายการเรากลางๆนะส่วนใครจะทำอะไรจะ อ่าจะบ้าจะบออะไรกันเต็มที่ก็แล้วแต่นะ เออนะครับแต่ว่ารายการเราอยากจะให้สติแค่นั้นเอง นะครับสวัสดีครับพี่เด นะครับกฎบัตรสหประชาชาติเกี่ยวกับเด็กเราต้องยึดถือไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียว นะครับเอ่อตะกี้ผมได้ข่าวมาว่าทหารเนี่ยพอประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนกัมพูชาไม่ออกไปจากบ้านหนองจานเนี่ยนะฮะ นะครับย่านๆนั้นนะครับเขาก็จะมีวิธีการเหมือนคล้ายๆการสลายการชุมนุม นะครับเขาคงจะไม่ใช้ความรุนแรงถ้าไปใช้ความรุนแรงเนี่ย นะครับมันก็จะกลายเป็นเหตุ นะครับที่ร้องเรียนไปยังสหประชาชาติอีกเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้ นะครับ สติ ขอให้ทุกคนมีสตินะครับอย่าไปเอาเอาเอามัน นะครับ ประกาศกฎอัยการศึกถ้าเขมรมาก่อกวนเขาก็มีวิธีการตามกฎหมาย ต้องค่อยๆทำไปนะครับนะครับเท่าที่ผมทราบมาอย่างนั้น อาจารย์ครูเด็กอาจารย์ ครูเด็กครูเด็กเขมรมีความผิดไหมไม่มีใครมีความผิดหรอกครับ นะครับเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องเด็กก็เรื่องละเอียดอ่อนเพราะนั้นก็ จะทำอะไรกับเด็กเขมรหรืออะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง ระวังจะเข้าทางเขาอีกไม่จะทำอะไรก็จะเสีย เข้าทาง นะครับอืม จบไปแล้ว เอาต่อไปก็เป็นเรื่องของพี่จอร์จอืมนะครับอดีตพระอลงกต ก็ยังมีข่าวดราม่านะครับว่ามี นะครับคนดังอดีตพระมหาบ้าง นะนะครับอดีตมหาไปยืมเงินสิบสามล้านสิบกว่าล้าน นะครับไม่มีสัญญากู้ยืมเงิน ใช้ไปแล้วบางส่วน นะครับเหลืออีกบางส่วน นะครับหลายคนก็ถามว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยตั้งสิบสามล้านไม่มีสัญญาเงินกู้แปลกไหม ถ้าคนทั่วไปก็แปลกแต่ถ้าคนสนิท ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าถ้าสนิทกันมาก และคนให้ยืมเงินเนี่ยอย่างพี่จอร์จเนี่ย นะทิดจอร์จเนี่ยถ้าแกรวยมากมันถ้าแกมีร้อยล้านพันล้านแล้วมีคนยืมไปแค่สิบกว่าล้านเนี่ยไม่ทำสัญญากู้แล้วสนิทสนมก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับเพราะนั้น นะครับและ ท่านอดีตพระมหาคนดังเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย ในการยืมเงินเนี่ยมันก็มันก็เป็นไปได้ที่ไม่มีสัญญา นะครับเป็นไปได้แล้วก็มีการคืนแล้วบางส่วนแสดงว่า ไม่ใช่การให้เปล่า นะครับถ้าเอาเงินเข้ามาสิบสามล้าน นะหญิงอดีตมหาเนี่ยนะที่ยืมเงินพี่จอร์จมาเนี่ย และมีการคืนไปก็แสดงว่าไม่ได้เป็นเงินที่ให้เปล่า นะครับไม่ได้ให้เปล่าส่วนที่เหลือภายในสี่ปีจะคืนอันนี้ก็ไม่ใช่เงินให้เปล่า นะครับไม่ใช่เงินให้เปล่านะครับอืมนะก็ต้องคืนกันไปแต่การฟ้องเกี่ยวกับเรื่องคดีเงินกู้ยืมก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือถ้าไม่มีก็ฟ้องไม่ได้ หลายๆคนก็บอกเอ้าพี่จอร์จแกอยู่ในคุก แล้วมาหายืมเงินไปสิบสามล้านจะไปคืนยังไง เขาก็ต้องไปคืนตัวแทนคืนให้กับทนายความของพี่จอร์จอืมนะครับอืมบางคนถามว่าพระมหายืมเงินพี่จอร์จพี่จอร์จถูกดำเนินคดีเป็นผู้ต้องหาคดีโกงเงินวัดเนี่ย พี่จออ่ามหาเนี่ยจะมีความผิดไหม การที่คนเราจะมีความผิดฐานฟอกเงินหรือไม่มันต้องเริ่มตั้งแต่มีเจตนาก่อน มีการกระทำนะครับมีการกระทำนะครับแล้วก็มีเจตนา คดีฟอกเงินคือปกปิดแหล่งที่มาของเงิน เพราะนั้น อดีต อดีตมหาคนนี้ที่ไปยืมเงินสิบสามล้านเนี่ยเขามีเจตนาปกปิดแหล่งที่มาของเงินหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่มีความผิด นะครับนะถ้าฟังจากข่าวเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะมีความผิดอะไรนะเพราะว่าเขาไปยืมเงินมานะครับแล้วก็ใช้คืนไปแล้วบางส่วนก็แสดงว่าไม่ใช่ได้เงินมาฟรี นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่พระมหาคนนี้ อดีตมหาคนนี้ ที่เป็นคนสนิทกับแพรรี่เนี่ยจะมีความผิดไหมผมว่าไม่น่ามีแล้ว ก็คงต้องไปให้การกับพนักงานสอบสวนว่าเอ่อยืมเงินมาเท่าไหร่ค้างเท่าไหร่ไม่น่ามีนะดูนะยกเว้น มีพยานหลักฐานมีข้อเท็จจริงอะไรที่แตกต่างจากนี้ นะครับนะจะเป็นฟอกเงินก็ต้องมีเจตนาที่จะรู้อยู่แล้ว ว่าเงินที่ยืมมาเป็นเงินผิดกฎหมาย และมาช่วยกันปกปิดแหล่งที่มาของเงินต้องต้องได้ความว่ารู้ นะต้องไปพิสูจน์นะครับว่า นะ ท่านมหาคนนี้ ที่ไปยืมเงินทิดจอร์จมาเนี่ยรู้อยู่แล้วเป็นเงินสกปรก เป็นเงินที่โกงเงินวัดมานะครับนะนะฮะ อืม นะครับพี่จอร์จเป็นใครครับอ่าอดีตพระอลงกตครับ นะครับวัดพระบาทน้ำพุครับนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูเจตนานะครับนะไม่ใช่ว่าใครเขาได้เงินมาจากทิดจอร์จหรือพระมหาอลงกตเนี่ยเอ้พระอลงกตเนี่ยจะมีความผิดหมดไม่ใช่นะ ไม่ใช่วันก่อนผมยังถามอ่าลองต่อเลยไม่ใช่ต้องดูเจตนา ถ้าเขาเขาได้มาเจตนาบริสุทธิ์ก็เอาเงินไปคืนก็จบแต่ถ้าเกิดว่าเขารู้อยู่แล้วเป็นเงินโกงวัด ถ้าแบบนี้เขาก็จะโดนฟอกเงิน นะครับนะครับไม่ใช่ว่าใครได้รับเงินมาก็มีความผิดฟอกเงินหมดไม่ใช่ไม่ใช่ต้องดูเจตนาด้วย นะเจตนาก็คือหนึ่งมีการกระทำสองประสงค์ต่อผลเล็งเห็นผลรู้อยู่แล้ว นะครับนะอ่าสวัสดีป๋าหนุ่ยครับ อ่านะครับป๋าหนุ่ยแกก็เป็นช่องอยู่ทางอ่าอ่าช่องทางแอปแดงนะครับเรื่องขมงเขมรก็ใครเรื่องเขมรก็ไปดูป๋าหนุ่ย เรื่องกฎหมายก็มาฟังพี่เด นะครับนะสวัสดีป๋าหนุ่ยทีวีนะเป็นช่องอยู่ทางแอปแดงเขา นะครับอืมชัดเจนนะ เจตนาอ่าอ่านะภายในต้องพิสูจน์ให้ได้ถูกต้องครับนะครับนะ อืม นะครับเพราะนั้นก็คดีของอ่าพระอลงกตเนี่ยมีคนเอาเงินเอาทองไปก็คงจะต้องโดนออกหมายเรียกมาสอบถาม เอาเงินไปยังไงเอาไปทำไมถ้าตอบไม่ได้ นะครับนะและไปถือกรรมสิทธิ์แทนหรืออะไรทำนองเนี้ยรู้อยู่แล้วเป็นเงินวัดคนเหล่านี้ก็ถูกแจ้งข้อหาฟอกเงิน นะครับอีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบคนเท่าที่ผมทราบแหล่งข้อมูลตำรวจมาเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับที่อาจจะต้องถูก เรียกมา แจ้งข้อกล่าวหาทุกคนนะครับยังเป็นผู้บริสุทธิ์แม้กระทั่ง หมอบี นะครับทิดจอร์จหรือพระอลงกตเนี่ยก็ถือว่าทุกคนเป็นแค่เป็นแค่ผู้ต้องหาถูกกล่าวหา ดังนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนทุกคนยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเข้าใจนะ นะครับอืมนะครับทุกคนไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะครับเข้าใจนะจ๊ะ เออนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้แชร์เชิญอะไรตั้งเข้ามาเนี่ยอืม อืมนะครับก็ขอบพระคุณกันบ้างนะนะทุกคนนะครับที่เข้ามา มิตรรักแฟนเพลงเราก็เยอะนะ นะครับนะผมก็มาเจอกันทุกเช้านะครับ นะครับนะให้ความรู้กันตลอด นะพี่น้องสนใจก็เข้ามานะครับ สวัสดีพี่สุทินกินอยู่วันนี้ขาประจำเลย ดูกันมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วตั้งแต่จัดรายการวิทยุ นะครับนะสวัสดีทุกๆคนนะธนพัฒน์ นะครับเนี่ยเนี่ยเขาบอกมหาสอเนี่ยจะโดนไหมผมว่าไม่น่าโดนนะส่วนตัวนายกเว้นมีพยานหลักฐานอื่นว่าไม่ใช่การกู้ยืมแต่ว่าเป็นการได้ส่วนแบ่งหรืออะไรนี้อาจจะโดนนะครับนะมหาสอไม่น่าโดนเพราะว่ามีการเอามาแล้วคืนก็แสดงว่ายืมจริง ถ้าไม่ยืมจริงจะคืนทำไมแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าไม่มีสัญญากู้ แค่นี้ อืม เออนะครับมีอะไรบ้างนะครับอืมนะครับ เอออ่าอืมมีอะไรบ้างนะครับอืมนะครับอืมนะครับ เอ่อจุกรูจุกรูนะ นะครับมีอะไรกันบ้างบ้างที่น่าสนใจนะครับอืม นะครับอ่าจบไปแล้วหนึ่งเรื่อง นะเรื่องต่อไปก็เรื่อง วันนี้บ่ายสามนะครับ ศาลได้มีการพิพากษาเกี่ยวกับนายกไปหลายคนแล้ว นะครับเริ่มตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนายสมัครเก้าต่อศูนย์นะครับอืมนะฮะชิมไปบ่นไป นะครับต่อมาก็ปีห้าหนึ่งเหมือนกันนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เกี่ยวกับเรื่องการ ทุจริตการเลือกตั้งเก้าต่อศูนย์นะครับนี่ที่พูดผมนี่คือไม่รอดนะ สมัครไม่รอดสมชายไม่รอด เออนะครับแล้วก็ต่อมาก็ในปีห้าเจ็ดยิ่งลักษณ์เก้าต่อศูนย์อันนี้ไม่รอด แทรกแซงแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ แล้วก็ในปีหกแปดเศรษฐา นะครับไม่รอด นะครับคือพวกนี้คือไม่รอดเลยนะครับ นะครับสายเพื่อเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ยสี่คนไม่รอดก็มีสมัคร นะครับมีสมชายมียิ่งลักษณ์แล้วก็เศรษฐา นะครับสี่คนนี้ไม่รอดเลย นะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงหกแปดคนที่รอด นะครับก็จะมีอยู่สองคนก็คือทักษิณปีอ่าสี่สี่เรื่องคดีซุกหุ้นนะครับอ่าประยุทธ์ นะครับอ่านะครับก็ อ่าประยุทธ์นี่ก็รอด อ่าปีหกสองนะครับ เป็นเจ้าที่ของรัฐเนื่องจากเป็นหัวหน้าคสช.อาศัยบ้านพักหลวง แล้วก็อะไรความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่เมื่อครบแปดปี สรุปแล้วก็ คนที่รอด ศาลรัฐธรรมนูญมีสองคนก็คือทักษิณกับ ประยุทธ์ นะครับนะส่วนคนไม่รอดก็มีสี่คนจากเพื่อไทยหมดเลยจาก จากในเครือข่ายชินวัตรแล้วกัน นะครับก็มีสมัครสมชายยิ่งลักษณ์เศรษฐาอันนี้ไม่รอด นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ผ่านมานะครับก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอด นะมีรอดอยู่สองคน ก็คือทักษิณกับใครฮะ นะครับก็คือทักษิณกับอ่า อ่าเขาเรียกอะไร ทักษิณกับประยุทธ์รอดอืมสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดาดูโปรไฟล์ทักษิณกับประยุทธ์อ่ะเออ นะ มีอะไรกันบ้างนะครับอืม อันนี้ก็เรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะ นะครับวันนี้เขาก็จะมีการ อ่านคำพิพากษาที่ศาลรัฐธรรมนูญที่แจ้งวัฒนะ คดีคลิปเสียงฮุนเซนนะครับตอนนี้เขาก็เตรียมความพร้อมแล้ว นะครับเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะอ่านคำพิพากษา นะครับเตรียมแล้วนะครับอ่านประมาณบ่ายสาม นะครับประมาณบ่ายสามนะครับ นะครับก็จะรู้กันนะครับว่า แพทองธารชินวัตร นะครับจะยังได้เป็นนายกต่อหรือไม่ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะได้เป็น นายกต่อหรือไม่พี่น้องคิดว่าจะได้เป็นไหมล่ะ บางคนที่เชียร์เพื่อไทยก็บอกว่า แพทองธารรอดอยู่แล้วนายกรอด คนที่ไม่เชียร์ก็บอกไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีสองอย่างรอดกับไม่รอด นะครับในแง่ของกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้าจะหลุดถ้าถ้าจะรอดคดีนะนะครับก็คือว่าคำพูดในคลิปนั้นศาลท่านจะมองว่าไม่ถึงขนาด ทำให้ประเทศชาติเสียหายไม่ถึงขนาด นะครับเป็นการไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตก็คือรอด ถามว่าโอกาสรอดมีเยอะไหมเยอะ นะครับนะเพราะว่าการตีความของ ตุลาการหรือผู้พิพากษาเก้าคนนั้น แค่ห้าต่อสี่ก็จบแล้ว นะครับแค่ห้าต่อสี่ก็จบแล้วมีเก้าคนเหมือนปปชห้าต่อสี่ก็จบ นะครับก็เอาแค่เสียงข้างมากเพราะนั้น นะนะถ้าฝ่ายข้างมากห้าต่อสี่ก็จบแล้ว นะครับถ้าบอกแล้วเนี่ยฟังคลิปเสียงแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นคนสองคนกำลังคุยกัน นะครับนะอีกคนนึงก็บอกว่าอยากได้อะไรก็ก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้ นะครับอยากได้อะไรก็บอกมาจัดให้ก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรมันก็ไม่ได้ชัดเจนจนถึงขนาดว่า อยากได้ปราสาทอยากได้ช่องบกเดี๋ยวยกให้อะไรมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น นะถ้าสมมุติว่าถ้าฟังแบบนี้นะก็ก็หลุดนะก็แค่บอกอยากได้อะไรก็บอกมาเช่นเปิดด่านอะไรเงี้ย นะครับเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะยกดินแดนให้ นะคุณแพทองธารก็ไม่ได้บอกว่าจะยกดินแดนให้ถ้ามองลักษณะแบบกลางๆแบบนี้ก็มีโอกาสรอด นะครับว่าเนี่ยอยากได้อะไรเขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าจะยกดินแดนให้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ก็ยังไม่ได้บอกว่า ว่าว่าจัดอะไรให้เพราะนั้น ถ้าถามผมตรงๆนะ ถ้าศาลพิจารณาอยู่แค่นี้นะครับ ผมว่านายกก็รอดก็กลับมาเป็นนายกต่อนะครับเรื่องราวก็มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าไม่รอดก็ศาลบอกว่าเอ้ยเราเป็นผู้นำประเทศ เราไปคุยกับผู้นำเขมรเนี่ย เราต้องระมัดระวังคำพูดไม่ควรอ่อนน้อมถ่อมตนจนเกินไปไม่ควรพี่นอกพี่เทา ไม่ควรไปพูดคำบางบางคำที่บางครั้งอาจจะทำให้ประเทศชาติเสียหาย ไม่ควรนำเรื่องแม่ทัพภาคสองไปเล่าให้กับศัตรูฟัง ว่าเรามีความขัดแย้งหรือเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยอันนะครับอันนี้มันอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคง นะครับและคำพูดว่าเนี่ย เขาเรียกอะไร อยากได้อะไร นะครับเดี๋ยวจัดให้มันเป็นคำที่ละเอียดอ่อนถึงแม้จะไม่ชัดเจนว่า นะ จะยกแผ่นดินให้กับเขมรหรือเปล่า ถ้าศาลมองว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ควรเป็นนายกนะเราเป็นนายกเราไปพูดแบบนี้ได้อย่างไรสมมตินะถ้าแบบนี้ก็อาจจะไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นก็รอดไม่รอดมันก็มีโอกาสทั้งคู่ นะครับเราดูบ่ายสามวันนี้เดี๋ยวเราก็จะรู้นะ นะครับคนที่เชียร์ให้ไม่รอดก็เยอะคนเชียร์รอดก็เยอะเพราะฉะนั้นก็มีสองอย่างเนี่ย นะครับว่าศาลจะฟังว่าเฮ้ยคำพูดเนี่ยถึงขนาดยกดินแดนไหม นะทำดูว่าฟังแล้วเหมือนคนไม่ซื่อสัตย์ต่อประเทศไหม นะครับเนี่ยคนซื่อสัตย์ก็ทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร ประเทศชาติติดลบไหมครับก็รอดถ้าไม่ชัดเจนฟังแล้วคนแบบนี้ไม่น่าเป็นนายกนะ นะครับพี่น้องประชาชนผิดหวังเลยผลสำรวจไปสำรวจมาแล้วปรากฏโอ้โหคนผิดหวังคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยตกหมดเลยเพราะเกิดความไม่ไว้วางใจ ในพฤติกรรม เกิดความไม่ไว้วางใจในพฤติกรรมของผู้นำประเทศว่าเฮ้ยไปพูดแบบนั้นได้ยังไง ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาเรื่องชายแดนไปพูดแบบนั้นได้อย่างไรอันนี้ก็ นะฝากฝากกันไว้นะครับอืมฝากฝากกันไว้ว่าจะอะไรยังไงนะอันเนี้ยนะครับวันนี้ก็บ่ายสามเดี๋ยวเราก็จะรู้นะ นะครับอืมนะ